สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับวันนี้นะครับทาง oatarthomecar ของเราก็มีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีก 1 คันนะครับเป็นรถรุ่น MG นะครับตัว ZS นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.5X นะครับปี 2018 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 499,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,236 บาทเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่นะครับกำลังมองหานะครับรถครอบครัวนะครับแบบ SUV นะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับตอบโจทย์เลยนะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของตัวออปชันฟังก์ชันนะครับของตัวเจ้า MG รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับมีออปชันแบบครบครันนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0818903370 นะครับเป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับก็จะพาไปชมโฉมหน้านะครับเจ้า MG ตัว ZS คันนี้กัน นะครับว่ามีออปชันฟังก์ชันอะไรบ้าง เริ่มจากในส่วนตัวด้านหน้านะครับ ตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้เนี่ยนะครับก็ถูกออกแบบมาให้เป็นพื้นฐานด้านในสีดำนะครับ ตัดได้ลายขอบนะครับแบบโครเมียม หรือถ้ามองดีๆนะครับ ตัวเนี้ยตัวกระจังหน้าก็จะถูกออกแบบดีไซน์มาคล้ายๆเหมือน Mercedes-Benz นะครับเป็นแบบ diamond chin นะครับ diamond chin เลยนะครับ ต้องบอกว่าดูสวยเลยนะครับ ยาวตัดรับมาถึงในส่วนตัวชุดโคมไฟหน้าก็จะเป็นโคมไฟหน้า rain projector นะครับแบบหลอดฮาโลเจน มาพร้อมกับตัวชุดไฟ daylight นะครับแบบ LED นะครับในส่วนตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนทั้งคู่ นะครับ ในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับ ตัวนะครับชายมุมกันชนหน้ากับหลังนะครับ ตัดด้วยลายขอบเส้น นะครับ ตัดด้วยสีบรอนซ์เงิน นะครับ ดูสวยเลยนะครับ เถิบมาด้านข้างนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ ผมขนาดขอบ 17 นิ้วนะครับ เดิมๆให้นะครับจากทาง MG นะครับ แล้วก็ภายในช่วงล่างนะครับ ดูดิครับ ซุ้มล้อสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ โช้คเชิร์กเห็นไหมครับ มาร์กเดิมยังอยู่ครบ ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับ วิ่งน้อยมากๆเลี่ยมจริงๆนะครับ คือพูดง่ายว่าถ้าใส่ป้ายแดงนะครับ นี่ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นรถมือสองนะครับ ต่อมาครับกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้าง นะครับ มือเปิดประตูตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ทั้ง 4 บาน นะครับ บริเวณในส่วนของตัวชุดคิ้วนะครับ ขอบประตู นะครับ คิ้วขอบประตูนะครับ ก็จะตัดด้วยในส่วนของตัวลายขอบเส้นนะครับ เป็นแบบสีบรอนซ์เงินนะครับ ในส่วนของตัวราวหลังคานะครับ ก็จะเป็นสีแบบนะครับอลูมิเนียมนะครับ ต้องบอกว่าเดินเส้นสายนะครับ ดูสวยเลยนะครับสำหรับเจ้า MG ตัว ZS คันนี้นะครับ ต่อมาด้านหลัง นะครับ ตัวนี้ด้านบนหลังคาก็จะมีในส่วนของตัวเสาอากาศนะครับ เป็นแบบครีบฉลามนะครับ ตัวนี้รับคลื่นสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับ และที่สำคัญเสาอากาศตัวนี้ถูกแบบมาให้เป็นสีดำนะครับดำเงา พร้อมกับในส่วนตัวชุดแต่งสปอยเลอร์หลังนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนพร้อมระบบไล่ฝ้านะครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ LED นะครับ แบบลายเส้นนะครับ หรือที่เขาเรียกแบบว่าทูบนั่นเองหรือลายเส้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับที่เปิดฝากระโปรงท้ายเนี่ยนะครับทำแบบซ่อนเก็บนะครับ ไว้ ใต้หลังนะครับ แบบนี้เลยเวลาเปิด และที่สำคัญคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ได้ไปใส่ชุดแต่งนะครับ เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ ดูนะครับ ได้เป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้า ต้องบอกว่าออปชันตัวนี้เนี่ยเขาทำออกมานะครับ ดีมากๆ ที่สำคัญมาพร้อมกับระบบกันหนีบเลย นะครับ และที่สำคัญยังมีในส่วนของตัวชุดเซ็นเซอร์นะครับ กะระยะถอยให้ด้วยนะครับ ทั้งหมด 3 จุด นะครับ พร้อมกับกล้องนะครับ ถอยหลังนะครับ ต้องบอกว่าออปชั่นของตัวเจ้า MG คันนี้นะ ครบเซตเลยนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับ ต้องบอกว่าห้ามพลาดนะครับ สนใจยังไงแวะเข้ามาดูได้ครับ ที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเรา เต็นท์ของเราตั้งอยู่บนเส้นถนนสุขุมวิทนะครับ เลยแยกอ่างศิลามา 400 เมตรนะครับ ขาเข้าบางแสนติดกับศูนย์โชว์รูมฟอร์ดครับอ่ะเดี๋ยวต่อมาครับ เราไปชมในส่วนตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันตามมาเลยครับ ตัวนี้นะครับภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับของตัวเจ้า MG นะครับตัว ZS คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาดนะครับ 1.5 ลิตร หรือเครื่อง 1,500 ซีซีนั่นเอง เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ Double Overhead Camshaft 4 สูบ 16 วาล์วแบบ VTI นะครับ Tech นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 114 แรงม้าที่ประมาณ 6,000 รอบต่อนาทีครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 150 นิวตันเมตรที่ประมาณ 4,500 รอบต่อนาที และที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 4 สปีด นะครับ ดูนะครับในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับน็อตยึดคานยึดแก้มเดิมนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ หรือกำลังมองหานะครับรถบ้านแท้ๆคุณภาพเกรดพรีเมียมแบบนี้นะครับ เรียนเชิญได้ที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเรา นะครับออกรถกับทางเต็นท์ของเราเนี่ยเราก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดก็ไม่เสีย VAT นะครับ แล้วก็ที่สำคัญฟรีค่าจัดค่าโอนรับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะครับมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้และที่สำคัญนะครับยังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังพร้อมติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ด้วยต่อมาครับในส่วนของตัวภายในของตัวเจ้า MG ZS คันนี้นะครับภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับตัดกับในส่วนของตัวสีน้ำตาลอ่อน นะครับ ด้านบนหลังคาก็จะเป็นนะครับสีเบจนะครับ เบาะนะครับตัวนี้ นะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำตัดลายสีน้ำตาลอ่อนนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่บนพวงมาลัยพร้อมกับปุ่มนะครับ รับคำสั่งเสียงนะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัย นะครับบริเวณฝั่งคอนโซลฝั่งด้านขวามือผมนี้ก็จะมีปุ่มปรับในส่วนของตัวชุดพับกระจกนะครับแล้วก็ ปรับเลนกระจกแบบไฟฟ้าพร้อมกับตัวปรับไฟนะครับ เถิบมาที่แผงประตูนะครับสวิตช์กระจกนะครับก็เป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ ต่อมาครับในส่วนของตัว ออปชั่นภายในเรามาดูกัน คันนี้นะครับต้องบอกว่าทีเด็ดของเขาเนี่ยอยู่ที่รถคันนี้มันวิ่งน้อยมากๆนะครับรถนะครับ2ปี นะครับวิ่งอยู่ที่ นะครับ 20,000 กว่าโลนะครับต้องบอกว่า วิ่งน้อยมากๆนะครับวิ่งอยู่ที่ 26,689 กิโลเมตรเท่านั้น นะครับต้องบอกว่าวิ่งน้อยเลยทีเดียวนะครับ คุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็สามารถนะครับเข้ามาดูได้ด้วยตนเองเลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัวออปชันฟังก์ชันกันบ้างนะครับ คันนี้เนี่ยนะครับในส่วนของตัวนะครับระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับดีไซน์ช่องลมแอร์นะครับเห็นไหมครับทั้งฝั่งด้านขวาฝั่งด้านซ้ายนะครับดีไซน์ตัวเนี้ยนะครับก็เลียนแบบมาจากในส่วนของตัวเครื่องยนต์ไอพ่นนะครับ จะบอกว่า MG เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากหลายๆค่ายเลยนะครับมารวมอยู่ในรถคันนี้คันเดียว นะครับระบบในส่วนของตัวปฏิบัติการนะครับ เครื่องเสียงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุด หน้าจอนะครับเครื่องเล่นนะครับแบบ Infotainment ขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับในส่วนของตัวคลื่นวิทยุ FM AM นะครับ USB นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Bluetooth นะครับมาพร้อมกับระบบนำทางแบบ Navigator นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู นะครับตัวนี้เปิดในส่วนตัวคลื่นวิทยุนะครับก็สามารถเพิ่มเสียง ลดเสียง นะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันได้เลยนะครับแล้วก็ ยังมีในส่วนของตัว นะครับออปชันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโหมด นะครับอย่างอื่นนะครับอะไรผมสาธิตให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับเลือกนะครับโหมดในส่วนของตัวอย่างอื่นได้นะครับ อันนี้ระบบนำทาง Navigator นะครับแบบภาพ 3D นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับมันกำลังโหลดลิงก์อยู่ นะครับ และที่สำคัญตัวนี้นะครับ ยังตอกอยู่กับตัวชุดกล้องถอย ผมสาธิตให้ดูก่อนเห็นไหมครับกล้องถอย ซึ่งนะครับเวลาหมุนพวงมาลัยนะครับมันสามารถโค้งไปตามเส้น นะครับ ต้องบอกว่าออปชันเข้ามาดีนะครับแล้วก็ <coughs> ระบบนำทางตัวนี้เนี่ยมันโหลดช้านิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับที่สำคัญตัวนี้เนี่ย <coughs> ยังมีนะครับในส่วนของตัวโหมด ที่สามารถใช้คำสั่งเสียงแบบภาษาไทยเนี่ยได้3แบบนะครับ ก็คือสามารถนะครับสั่งการด้วยเสียงแบบภาษาไทยนะครับด้วยคำพูดว่า Hello MG และตามด้วยคำสั่งการทำงานเนี่ยตัวนี้มันสามารถสั่งการด้วยเสียงได้พร้อมกับในส่วนของตัวสั่งการด้วยหน้าจอสัมผัสก็คือที่ตัวหน้าจอทัชสกรีนตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับสามารถสั่งการนะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้สามารถลิงก์เชื่อมต่อโดยการสั่งงานได้ยกตัวอย่างเช่นผมจะสั่งเปิดในส่วนของตัวหลังคาสลูปคันนี้เนี่ยมีหลังคาสลูปนะครับด้วยนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะ Hello MG
ลดความแรงลงใช่ไหมครับ
Hello MG เปิดหลังคาสลูป Hello MG เปิดหลังคาสลูป เดี๋ยวสักครู่นะครับ Hello MG เปิดสลูป นี่ครับผมสั่งการด้วยการเปิดสลูปเห็นไหมครับมันก็จะทำการเปิดหลังคาสลูปให้ทั้งที่ปุ่มกดนะครับมันอยู่ด้านบนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะสั่งการด้วยเสียงโดยการปิดสลูปนะครับ Hello MG ปิดสลูป เห็นไหมครับผมตอนนี้สั่งการด้วยนะครับคำสั่งนะครับปิดสลูปนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวระบบปรับอากาศนะครับก็สามารถสั่งได้ Hello MG ปิดระบบปรับอากาศ Hello MG ปิดระบบปรับอากาศครับ
ปิดระบบปรับอากาศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ดูนะครับ สั่งปิดระบบปรับอากาศ Hello MG ปิดระบบปรับอากาศ
ปิดระบบปรับอากาศครับ
เห็นไหมครับตัวนี้ไฟ AC สีแดงๆก็จะปิดออกไปนะครับตัวนี้ตัดระบบนะครับทำความเย็นออกไปเหลือแค่แรงลมนะครับนี่คือเป็นระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับต่อมาผมจะสั่งให้เปิดระบบปรับอากาศคุณลูกค้าดูในส่วนตัวสถานะไฟ AC ตัวนี้ดีๆนะไฟก็จะติด Hello MG เปิดระบบปรับอากาศ เปิดระบบปรับอากาศ เปิดระบบปรับอากาศครับ
เปิดระบบปรับอากาศครับ
เห็นไหมครับก็จะสั่งการด้วยการ เปิดระบบปรับอากาศให้เรียบร้อยคือต้องบอกว่าออปชันคันนี้มันเยอะมากๆคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบในส่วนของตัวเจ้า MG หรือออปชันเขาเนี่ยสามารถนะครับมาลองเล่นดูได้นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยออปชันเขาเพียบจริงๆเพียงแต่บางครั้งนะครับในส่วนของตัวคำสั่งที่เราจะสั่งเขาเนี่ยเราต้องมีการพูดให้ฉะฉานหรือชัดเจนนิดนึงบางครั้งผมอาจจะใช้นะครับคำพูดที่ไม่ถูกต้องมันก็จะทำการสั่งการเนี่ยที่นะครับช้าลงไปนะครับตรงนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้อย่างที่ผมบอกนะครับออปชันเขามีเยอะจริงๆอ่ะอย่างเงี้ยครับระบบนำทาง Navigator ตอนนี้ผมเปิดให้ดูใหม่แล้วก็มีระบบนำทางแบบ Navigator แบบภาพ 3D ก็ต้องรอโหลดเหมือนกันนะครับตรงเนี้ยก็ในส่วนของตัวออปชันเขาก็ถือว่าใช้ได้โดยรวมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบริเวณนะครับ ตรงกลางคอนโซลเนี่ยก็จะตัดด้วยลาย Kevlar เห็นไหมครับดูสวยๆเลยนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ4 speed นะครับแล้วก็ระบบปรับอากาศนะครับก็จะเป็น Air Auto นะครับด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ USB ให้2ช่องพร้อมกับไฟเสียบ ไฟช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ให้อีก1จุดนะครับ แล้วก็บริเวณตรงคอนโซลกลางนะครับก็จะมีช่องวางแก้วน้ำนะครับเบรกมือนะครับแล้วก็บริเวณตรง U-box กลางก็จะมีช่องใส่ของนะครับตรงนี้ ถือว่าออปชันเขาเยอะเลยนะครับด้านบนหลังคาก็จะมีนะครับช่องใส่แว่นตานะครับมีในส่วนของตัวไฟนะครับอ่านแผนที่หรือส่องหนังสือนะครับแล้วก็สามารถ เปิดโหมดนะครับในส่วนของตัวเปิดในส่วนของตัว ม่าน <coughs> นะครับหลังคาด้านบน แบบนี้ได้แบบเมนนวลหรือสั่งการด้วยระบบไฟฟ้านะครับมีการนะครับเปิดในส่วนของตัวหลังคาสลูปเป็นแบบนะครับ เป็นแบบปุ่มนะครับตัวนี้ได้เลย หรือจะใช้คำสั่งเสียงก็ได้นะครับ อันนี้ผมปิดนะ อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ออปชันเขาก็ต้องบอกว่าทำมาเผื่อและในกรณีที่คุณลูกค้าท่านใดที่นะครับใช้ในส่วนของตัวคำสั่งเสียงไม่ถูกต้อง นะครับก็สามารถเปิดด้วยระบบ manual ได้ คือระบบปฏิบัติการเขาเนี่ยสามารถสั่งการได้ 3 แบบนะครับ ผมทวนย้ำก่อน 1 สามารถสั่งการนะครับด้วยเสียงนะครับ 2 สามารถสั่งการนะครับผ่านตัวนะครับ manual ก็คือเราสามารถสั่งการไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดเองนะครับแบบ manual แล้วก็อันดับที่ 3 สามารถสั่งการได้ผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับบนมือถือนะครับ ต่อมาครับดีไซน์คอนโซลหน้านะครับ ตัวนี้ถูกดีไซน์ออกแบบมานะครับ เป็นหนังสีน้ำตาล ตัดกับในส่วนของตัวคอนโซลลายดำแล้วก็คาดด้วยในส่วนของตัวชุดคิ้วนะครับ แบบสีบรอนซ์เงินนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์สวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่ากว้างมากๆนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ แบบกว้างๆออปชั่นครบๆนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ต่อมาครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันนะครับ ตามผมมาเลย ด้านหลังนะครับที่นั่งแถว2นะครับของตัวเจ้า MG คันนี้นะครับ ดูดิครับกว้างๆเหลือๆเลยนะครับ เบาะยังตึงๆยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย และที่สำคัญมาพร้อมกับในส่วนของตัวระบบเสริมความปลอดภัยนะครับสำหรับที่นั่งเด็กนะครับแบบ ISOFIX นะครับ แล้วก็มีม่านบังตานะครับ ตรงนี้ ด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังอย่างที่ผมบอกไปคันนี้ไปติดตั้งออปชันเพิ่มมาก็คือเป็นแบบฝาท้ายแบบไฟฟ้า นะครับ ดูดิครับ นี่ฝาท้ายแบบไฟฟ้าเลย จริงๆแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แต่เจ้าของเดิมไปติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าแบบตรงรุ่นมาเลยนะครับ ดูดิครับคุณภาพเนียนมากๆนะครับ รถคันนี้หน้าตาเดิมนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับและที่สำคัญไมล์วิ่งน้อยนะครับ ดูดิครับออปชั่นดีๆเลย แล้วก็มีปุ่มนะครับ เห็นไหมครับ เนียนมากๆนะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจยังไงนะครับ สามารถทักเข้ามาได้ดูดิครับล้ออะไหล่นะครับ ยังไม่เคยลงดินนะครับ แล้วก็แม่ลงแม่แรงอยู่ครบ นะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0818903370 นะครับ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นเบอร์ 086-0264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตครับ ต้องบอกว่านะครับ ในส่วนของตัวเจ้า MG ตัว ZS คันนี้เนี่ยราคาไม่แพงและที่สำคัญออปชั่นแบบเหลือล้นนะครับ ก็สนใจยังไงนะครับ สามารถเข้ามาดูได้หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ของแถมเรามีให้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอน รับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะครับ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังนะครับก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตฝากเจ้าตัวนะครับ MG ตัว ZS นะครับ ตัว 1.5X นะครับ ปี 2018 คันนี้ ไว้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ